ชุดเดียวบ่รู้จะตายบ่ต้องลองครับ ตายอยู่นะ ชุดเดียวเลย เนี่ยจะล่อมันอย่างเงี้ย นี่ อ้าว ยังไง เรียบร้อย สวัสดีครับ อยู่กับผม สิบสี่ เค นะครับ วันนี้จะมาเล่น Aleister ยืนกลางนะครับ รุ่นกับไอเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไปให้นะครับ อัพสองนำครับตอนเนี้ย คอมโบกันหนึ่งสองสามครับ ง่ายๆครับ ถ้าอยากให้อันตีแรงสกิลสองให้โดนก่อนนะครับค่อยจับ งาเวลสี่นะเฮาแจกโมมี่ฟิกนะไฟเนี่ย เอ้าบ่มีมาน่า โอ้โห อุตส่าห์กดอันตีเกินเลย เปลืองจังวะ ตัวเนี้ย เปลืองมาน่าขนาดนี้เลยนะ เคลียร์เล่นก่อนนะครับ นาเขาวัดเอาห้องไปแล้ว เน็ตปิง ตุยเนี่ย ก่อนตายขอจับก่อนนะ สวย รอดด้วย เน็ตเป็นหยังวะเมื่อกี้เนี่ย ดูดตัวนี้แล้วกัน เฮ้ยว่าผิดล็อก เรียบร้อยอ้วนโดนตันมาหน้าเขาเบิดอีกแล้ววะ ป้อมเถอะ เอ้าสวน บ่ตายซ้ำนะคอด เปลืองจัดเลยมาหน้าเฮาเบิดอีกแล้ว บ่โดน แนวใดก็บ่โดน <laughs> บวกกันอีกแล้วผมกำลังกลับมา สวยอยู่ เรียบร้อยนะคอร์ดติดสกิลสองเขา วางตะเคียดักไว้ครับ <laughs> ตัดเลือดนะครับ สิ่งที่สาม บ่ไหวแล้ว มีเวเลสด้วย เด้งเลือดรัวๆเลย ตัดเลือดนะครับ แล้วก็ตัดใจด้วยนะครับ <laughs> คันเขาบ่ตอบแชตก็ตัดใจเด้อครับ เราสิล่อตีนครับ เพราะว่ามันดึงไปแล้ว เนี่ยจะล่อมันอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย อ้าว ยังไง เรียบร้อย <laughs> ล่อตีนจนเกิดประเด็น เจ็บนะ เจ็บนะ จับเลยแหละกัน เอาดิเพื่อน สวย มันเห็นเราจับมันจะเข้า เอาโดนมาติดสกิลหนึ่ง ยังไงผมมีอันตีนะ พิกเกอร์ลบ ไปแล้ว โอ้ย ดึงว่าแบบแสกกลางเลย สิบสี่เค บ่มีทีมเพื่อนนะครับ เลือดน้อยแค่ไหนก็ไปช่วยอะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอ้ย โจกโจกสุดสุดเกิน และกระตุย งั้นทำไปดูเพื่อนตาย ไปแหละ เขาสิล่อซื้ออันบ่ได้เลยครับ เพราะว่ารอบนี้เราบ่มีฟิกนะ อืม ฟิกเกอร์ดูด วางตะแคใส่เจ้าของก่อนนะครับ บ่ไหวอะ กันไงเนี่ย กลางสอง ไปรับเพื่อนก่อนครับบนเนี่ย เอาแก๊กแล้วกันครับ มันติดสกิลสองผมนะ ได้อยู่ ตัวหนึ่งก็เอา
Skill Ultimate
ชิปปีครับอันตีผม อืม นาคอดโยกมาแล้ว ชุดเดียวมาหลู่จะตายบ่ ต้องลองครับ ตายอยู่นะ ชุดเดียวเลยครับ น่าจะบ่มีกันเวทนะ ติดคอมโบเฮาครับ หนึ่งสองสาม พยายามสกิลสองให้โดนนะครับ ค่อยจับนะ ถ้าหมู่เยอะแบบ เฮาอยู่เยอะก็แบบจับเลยก็ได้ครับ แต่เขาต้องมีข้อหานะครับ จับมั่วๆซั่วๆบ่ได้นะ เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว ยังไงช็อตนี้ ชนไปหนึ่งที แล้วผมก็จับแทงด้วยประเด็น เรียบร้อยครับ ให้ติดสกิลสองเฮาก็จับพุ่นนะครับ เล่นง่ายๆครับ อืม อยากโดนจับมันโท
Your team has destroyed a tower.
อืม ตายสกิลสองเฮา เดเจนเลลี่ ติดเคเรียบร้อย มาอีกบ่ล่ะ แต่ผมมีจับนะ คูซื่อรอบนะ ดักไว้ สกิลดักไว้ครับ ดักไว้
โจมตี Dark Slayer
นี่ไหน ดับเบิลยู ขึ้นมาแล้ว ขึ้นแข็งเลยแล้วกัน
ได้เลย
อืม อยากได้ อันนี้จังวะ ฟ้าฟ้าจังบ่ได้แล้ว เราต้องไปออนะครับ เราเล่น Aleister ครับ เดินคนเดียวนี่บ่คือแล้ว
โจมตี Dark Slayer รวมตัว
อืม คลิปที่ยาวนานมาก
ได้เลย
ห้องตัวที่สามหรือตัวที่สอง
รวมตัว รวมตัว ได้เลย รวมตัว รวมตัว
สวย
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
มาเหมือนจะได้ใส่แต่ตายเกิด จับเบิดไม่สนลูกใคร
ได้เลย
เอาหน้าคอร์ดนี่ละก่อนหมู่เลย เป็นแนวใด ตัวแบกดีนัก มีตายเกิดนะครับเฮาบัดนี้ ย่างโง่ๆไปจับเลย เนี่ยบักอ้วนก็เอา คัดได้เบิดได้นะ ปั่นบ่ได้ดอกว่าแหละ ปิ้ว จี จี ครับ ประมาณนี้นะครับ Aleister ยืนกลางครับ คอมโบให้เป็นครับ แรงเนี่ย ไอ้ที่บ่นว่ามันเบา มันเบาครับ มาดูคลิปนี้เลย แบบแรง เอ็ม วี พี ครับ ออกของกับประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอซีซีนะครับ ออกก็เกิดนะ ถ้าแบบคิดว่าโตมันบ่ถึงตัวดวงเราบ่ได้ก็เป็นสมุดเขียวนะครับ อยากให้เล่น อยากให้เล่นตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เจอกันครับคลิปหน้าครับ ไปแล้ว